ฝนทำท่าจะตกแล้ววะ กำลังจะลงเม็ดอีกนะวะ ลูกหลาน นั่งหาที่หาความ อยู่ในความสงบ <coughs> วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดปีฉลูเมื่อวานเป็นวัน วิสาขาบูชาพวกเราได้ทำ พิธีกรรมพิธีการตั้งแต่เช้ามีการไหว้พระรับศีลศรัทธาญาติโยม ตักบาตร ตอนบ่ายก็พระสงฆ์ลงอุโบสถทบทวนศีลและวินัย ตอนเย็นก็มีการทำวัดเย็นไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็อ่าน หนังสือธรรมเทศนาของหลวงตา แต่ <coughs> หลวงพ่อไม่ได้นั่งฟังด้วย พอหลวงพ่อลุกไปคงจะมาล้มมาแหลมยังไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> พอพอหลวงตาเทศยาวเมื่อคืนนี่ เทศตั้ง ไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง <coughs> เทศแต่ละกันประมาณชั่วโมงกว่า แต่ฟังให้พวกเราฟังเอาเนื้อหาสาระ ถ้าฟังดูแล้วจะเกิดประโยชน์หลวงตาพูดเรื่อง วิถีทางเดินของวิธีการปฏิบัติตน ในศีลสมาธิปัญญา แต่หนังสือชุดนี้เราก็เมื่อวานมาสองเล่มนะลูกหลานนะ มาสองเล่มเมื่อวาน เล่ม ยี่สิบเก้าก็เล่ม สามสิบเอ็ดแต่เล่มสามสิบมาก่อน เล่มยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มาแล้วยี่สิบเก้ามาเมื่อวานสามสิบมาก่อนสามสิบเอ็ดมาเมื่อวาน ไล่ไปเรื่อยละ จ่ายเมื่อคราวที่แล้วกันนะ <coughs> โอนจ่ายประมาณล้านกว่าบาทเริ่มจ่ายแล้วนะลูกหลานนะ หนังสือของหลวงตาเริ่มละ เริ่มจ่ายแต่พัดตะพือเลยเดี๋ยวนะ <coughs> แต่หลวงพ่อก็ระดม ให้หลายหลายโรงพิมพ์ถ้าเป็นไปได้ ไม่ต้องกระจุกอยู่ที่เดียวหลายๆโรงพิมพ์จะทำยังไงแต่ รักษาคุณภาพ อย่าให้ด้อยด้อยคุณภาพ เนื้อหาสาระโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื้อหาสาระ อย่าได้ขาดตกบกพร่องให้ตรวจตราให้ถี่ถ้วนถ้วนที ส่วนอย่างอื่น รูปเล่มก็ยังยอมรับได้แต่เนื้อหาสาระ เรายอมรับไม่ได้ถ้าว่ามัน ทำไม่ถูกอักขระ หรือว่าการพิมพ์อะไรก็ตาม เพราะนั้นให้ตรวจตราดูผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดตรวจและตรวจอีกตราและตราอีก แต่ที่ผ่านๆมาก็หลายสิบเล่มนะลูกหลานออกมาเป็นเกือบสิบกว่าเล่มแล้ว หลวงพ่อก็ยอมรับ <coughs> ว่าลูกหลานตั้งอกตั้งใจทำ มีคุณภาพหนังสือของหลวงตาคราวนี้ครั้งนี้นะ แต่กะไว้ก็ประมาณ ยี่เจ็ดสิบสองเล่มนะกะไว้ แต่ว่าพออนันต์ก็บอกว่าหนังสือน่าเสียดาย ที่หลวงตาไปแสดงธรรมที่สวนแสงธรรมตกตอนเย็น คนเข้ามาฟังธรรมตอนเย็นที่หลวงตาไปพักที่สวนแสงธรรม หลวงตาเทศรู้สึกว่าเป็นแนวทางปฏิบัติดีมาก ผมจะขอเพิ่มเขาอีก <laughs> แต่ก็ไม่ไม่น่าจะเกินเจ็ดสิบห้าเล่ม เราก็เอารับทราบ พอรับทราบเราก็ดูกระเป๋าของเราอีกใช่ไหมล่ะ ดูกระเป๋าของอีกเพราะ เล่มหนึ่งก็สองแสนเก้า สองแสนเก้าไม่ใช่แต่เพิ่มแต่หนังสือนั้นต้องเพิ่มเงินเข้าไปด้วยนะ เพราะนั้นเราก็ต้อง ทำด้วยความระมัดระวังเพราะไม่ใช่เงินงบ ประมาณแผ่นดินขนาดเงินงบประมาณแผ่นดินก็ยัง จะล่อยหลอยังจะหมดไปได้ อันนี้เงิน งบ ผู้บริจาคนะ <coughs> เงินงบผู้บริจาคนะ นานเท่าไหร่เหมือนกับเราคอยฟ้าคอยฝนลักษณะอย่างนั้น ถ้าบางครั้งก็เออไอ้พลูพลามาเออเราก็ได้ เเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่บางทีก็ ล้อมกลมแก้วเนี่ยเห็นไหมฝนตกมันหยุดแล้วเนี่ย <laughs> เออเหมือน การบริจาค ของหลวงตาก็ลักษณะอย่างนั้นแหละเราก็ต้องคอยดูเพราะนั้นเราที่ จะรองรับน้ำฝนเนี่ย เราต้องใช้ปัญญา ถ้าหากว่ามันพลูพลาวมาเราพยายามเก็บเอาไว้ เก็บหอมรอมริบไว้ถ้ามันช่วงมันแห้งเราก็เอาคอยคอยดู เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะ จตุปัจจัยที่ได้มาพี่จะพิมพ์หนังสือนั่นก็ เพียงพอไหมก็เพียงพอสำหรับพิมพ์หนังสือนะแต่จะให้ เหลือเฟือฟุ่มเฟือยแบบทำแบบสบายๆมีตู้มีอะไรด้วยอันนั้นยังนะลูกหลานนะ <coughs> ยังอยู่ นั่นนะก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็ได้อ่านหนังสือธรรมะ ของหลวงตาให้กับพี่น้องประชาชนผู้บริจาคจตุปัจจัยเพื่อให้ได้ยินได้ฟัง <coughs> ต่อไปก็จะพยายามถ้าช่วงไหนว่างๆแต่ก็ไม่อ่านทั้งหมดหรอก <coughs> อ่านเป็น บางวันบางครั้งเพื่อเป็นการ ประชาสัมพันธ์ แล้วว่าโฆษณา บอกกล่าวให้กับผู้ที่ทำบุญ เอหนังสือเล่มนี้ที่หลวงพ่อพิมพ์ไปใน หนังสือหลวงตามีสาระประโยชน์อะไรน้อนะพวกเราก็จะได้ฟังแล้วเออใช่ วิธีการสอนของท่านสอนเรื่องสมาธิเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องกฎระเบียบ เรื่องการเป็นอยู่ของพระพุทธศาสนาการเป็นอยู่ของหมู่คณะ แนวแถวสายหลวงปู่มั่นท่านสอนอย่างไรนะ พวกเราได้ฟังเราก็พอจะประเมินหรือ จับประเด็นได้ หลวงตาได้นำสั่งสอน <coughs> แล้วก็วันนี้เป็นวัน ที่ยี่สิบเจ็ดวันที่วันนี้หลวงพ่อถ้าไม่มีอะไรหลวงพ่อจะเข้าไปบ้านตาดนะวันนี้นะ หลวงพ่อเป็นห่วงทางบ้านตาดอยู่เพราะงานกำลัง ทำงานหลวงพ่อเข้าไปหลวงพ่อจะไปเห็นทำจุดนั้นนะทำจุดนี้นะ เดี๋ยวนี้ท่านหน่อยกำลังทำ หวังฝังท่อน้ำเข้าไปในเจดีย์ ยาวประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเมตรนะ เมื่อวานก็สั่ง บอกว่าให้กบขั้นกบละ หลวงพ่อจะเข้าไปดูเป็นยังไง แล้วก็หลวงพ่อมีแต่สั่งมาทำให้แข็งแรงนะ ไม่ต้อง เซฟเรื่อง ทุนทรัพย์ถึงจะจนขนาดไหนก็เถอะให้มันเสร็จเป็นอันๆไป พอทำเสร็จแล้วจะไปหากลับมาทำ ขี้เก่าอีกหรืออีกทำอีกอย่างนั้นไม่เอานะ พอทำแล้วต้องคิดให้ดีซะก่อนทำพอทำเสร็จแล้วทำให้เสร็จไปเลย ให้อยู่กับพร้อมกับเจดีย์ของหลวงตาเลย นี่แหละ เมื่อวานหลวงพ่อก็ได้ <coughs> ให้ท่านหน่อยท่านหน่อยเป็น เก่งอยู่แล้วล่ะ ผมพอไว้เนื้อเชื่อใจได้เรื่องงาน จากนั้นท่านก็จะ เอาน้ำเข้าไปพระเจดีย์ของหลวงตา แล้วก็ไปดูทางออกด้วยนะเวลาเอาเข้าไปแล้วเดี๋ยวน้ำท่วมเจดีย์ <laughs> เกิดเรื่องนะวะ ต้องดูให้ทั้งเข้าทั้งเข้าทั้งออกด้วยเข้าพอประมาณแล้วให้มีประตูปิดเด็ก ไม่ให้มันเข้าเกินไปมีประตูปิด แล้วก็มีประตูเปิดออกข้าง ข้างหลังด้วยหลวงพ่อก็บอก แต่วันนี้หลวงพ่อเข้าไปก็คงจะไปดู หลายหลายอย่างเรื่องห้อง พระพุทธปฏิมาด้วย หลวงพ่อก็อยากจะ บอกพวกคณะกรรมการหรือว่าศรัทธาญาติโยมลูกหลาน รูปหลวงตารูปหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตา นั่งอยู่ที่ กลางพระวิหารดูดูแล้ว คนเดินผ่านไปผ่านมา ดูดูได้ หลวงพ่ออยากจะยก ขึ้นไปไว้ในแท่นวันนี้ เพราะว่า พระพุทธรูปเขาก็ปิดทอง เหลืองอลามแล้วจบแล้วพระพุทธรูปนะ แล้วก็ แต่รูปรูปหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นเนี่ยยังนั่งอยู่ใน กลางพระวิหารอยู่ ยังเอาผ้าอะไรผ้าพันไว้อยู่ หลวงพ่อคิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปก็คงจะไปพูดคุยกับหลวงพ่อสุธรรมดู แล้วก็ให้ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ผู้ที่จะไปทำความสะอาด แท่นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัว ทำความสะอาดเช็ดให้ฝุ่นออก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็คงจะยก ยกรูปรูปหลวงปู่ขึ้นไปนั่ง ประดิษฐาน เพราะว่า พระพุทธรูปของหลวง ที่เรา ทำขึ้นมาปิดทองและลูกหลาน เมื่อไปคราวที่แล้วลงรักปิดทองเหลืองอลามสวยงามนะ ไม่สวยงามได้ยังไงใช่ไหม พระพระพุทธรูป หล่อพระพุทธรูปรูปหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นด้วยพระพุทธรูปด้วย รวมสี่องค์ พระพุทธ หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงตา สิบสามล้านกว่านะลูกหลานนะ เซ็นสัญญากันเนี่ยเสียต้อมอยู่ที่นี่นะ เป็นเงินของคุณโยมมานัสโยมเพียรใจถวายหลวงพ่อนะ เพื่อสร้างพระพุทธรูป หลวงพ่อเออพระพุทธรูปนะราคาแพงเกินไปหรือมั้ง แต่เขาก็จะทำดีนะว่าจะทำให้สวยนะจะอยู่นานเท่านานนะ คุณโยมทั้งสองตายายแล้วเอ้าที่ฉันถวาย ก็เลยถวายหลวงพ่อมาเลยสิบสี่ล้านนี่แหละ อันนี้ก็เป็นบุญคุณของ ศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อก็เลยนะแต่ยังจ่ายยังไม่หมดนะลูกหลานนะ ยังจ่ายยังไม่หมดเพียงว่าปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะดูอีก อีกไม่นานก็คงจะมีหนังสือเบิก เบิกค่า ค่าทำ พระพุทธรูปละ รูปหลวงเหมือนปู่เหมือน แต่ว่าสี่องค์เนี่ยสิบสาม สิบสามล้านกว่าเกือบสิบสี่ล้านนะ ในละวันนี้หลวงพ่อจะเข้าไปละ จะเข้าไปดู รูปองค์ทั้งสามพระองค์ หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตา ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ศรัทธาญาติโยมลูกหลานเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดแท่น คงจะมีฝุ่น พอเช็ดสะอาดแล้วหลวงพ่อก็จะกับหลวงพ่อจุธรรมก็คิดว่าจะ เข้าเข้าไปดูคงจะยก รูปครูบาอาจารย์ขึ้นไปประดิษฐาน อันนี้หลวงพ่อ ไปวันนี้นะหลวงพ่อคิดคิดอย่างนั้นนะลูกหลานนะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ หลวงพ่อจุธรรมก็คงจะ พาพาคณะศรัทธาญาติโยม ชาวเมืองอุดร เวียนพระทักษิณมั่งแต่ข้าวก่อน วันมาฆบูชา หลวงพ่อจุธรรมเวียนพระทักษิณเอาจุดธูปเทียนโอ้โหขี้เทียนมัน มันหยดลงไปในใส่ไปใส่หินไว้คลาลานะ ดูไม่จืดเหมือนกันนะลูกหลานเดี๋ยวนี้ก็ยังแกะไม่ออกอยู่ พอมันถูกแดดก็มามันก็ ซึมซับละเหลงละลายเข้าไปใน หินไว้เคลาลา มันแกะไม่ออกดูดูกับเปื้อนเปื้อพอสมควรแต่คราวนี้ก็ได้พูดกันว่า อย่าไปจุดเทียนเวลาเดินทับพระทักษิณ มีแต่ถือดอกไม้ธูปเทียนเวียน รอบพระเจดีย์ พอเสร็จแล้วก็ ออกมา จุดอยู่ข้างนอกเหมือนของเรานะของเราก็ไม่ได้จุดธูปเทียน พอเสร็จแล้วเวียนเทียนศพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาจุด อยู่ข้างนอกมีกระมงกระมัง ปักธูปเทียนแล้วก็รำลึกบูชาพระคุณ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ถือว่าเป็นวัน วิสาขาบูชา เราบูชาไว้ข้างนอกก็ได้ ถ้าไปเดินเดินเวียนเทียนโอ้สกปรก ขี้เทียนมันหล่นลงไปถูก หินขาวๆนะ หินไว้คาราล่านะ เสียหายพูดง่ายๆไม่น่าทำอย่างนั้น ทำความสะอาดไม่ได้มันหล่นลงไปแล้วนะจบ เมื่อเรารู้แล้ว สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราจะทำทำไมล่ะ มันจะเกิดไม่เกิดประโยชน์ เราทำก็ทำให้มันเป็นประโยชน์เกิดประโยชน์ การสร้างพระเจดีย์ก็เหมือนกัน เราไม่ได้สร้างเพื่อจะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถ้าใครคิดอย่างนั้น โง่มาก ท่องเที่ยวทำไม ท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวในวัฏฏะสงสาร เวียนว่ายตายเกิดมีการท่องเที่ยวในวัฏฏะสงสาร สถานที่ของหลวงตาจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในวัฏฏะสงสารอย่างนั้นอีกแล้วมันก็ไม่น่าไม่น่าถูกนะ เออเนี่ย พอหลวงพ่อพูดมาเสียงฟ้าร้องเห็นมันนะ เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่เคารพสักการะ เพราะหลวงตาเรามั่นใจว่าถูปรหาบุคคล แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะสร้างแต่เจดีย์หลวงตานะกัตถิธาตุหลวงตา ก็มีพระพุทธปฏิมา แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุด้วยบนยอดพระเจดีย์ เพื่อประดิษฐานเป็นสถานที่เคารพสักการะ ของพุทธบริษัทสี่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นานนานเท่านาน นี่แหละ อันนี้คือความ การก่อสร้างของเราเราคิดสร้างเพื่อ <coughs> เป็นอนุสรณ์สถาน เป็นที่เคารพสักการะ ก็เป็นรูปร่างขึ้นมาอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนะลูกหลานนะ แต่นี่ก็เก็บงาน ภูมิทัศน์เท่านั้นแหละ <coughs> ให้เก็บให้มันจบๆไป พวกผู้เราผู้ทำแต่ที่แรกนะอันไหนไม่ดีเราก็เก็บเก็บเก็บทำทำทำไป หลายคู่หลายคนนะ ช่วยกันคิดนะ แต่ก็เกือบเกือบจะเสร็จแล้วล่ะนะ โอ้ลูกหลานนั่นแหละมันแก่เป็นอย่างนี้แหละ อายุแก่เข้ามาเสลดมันติดคอ มันคากก็ไม่ออกมันเหนียวเหนียวยังไงก็ไม่ทราบนะ แต่หลวงพ่อคิดว่านะ คนเฒ่าคนแก่ <coughs> บรรสุดท้ายนี่เป็นส่วนมากนะ คือเสลด เสลดเนี่ยเข้าไปพันในคอ ไปปิดช่องลม มันหมดกำลังมันคากเสลดไม่ออก เออเขาจะมีเครื่อง แย่งเข้าไปแย่งผิดแย่งถูกเข้าไป <laughs> ดูดเสลดนะ เออเสลดออกมาเป็นพวนเลย ผลที่สุดกว่านั้นหลวงพ่อว่า คนที่ตายคนที่ตายคนเฒ่าคนแก่ ที่ป่วยตาย โดยมากหลวงพ่อว่าเสลดนี่แหละไปพันคอ อ พอจวนจะตายเข้ามาก็มีหวัดมีไอเข้ามาเลย คากเสลดไม่ออก ผลที่สุดคนนั้นถึงจุดจบชีวิตหนึ่ง อันนี้เกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครจะหลีกลี้หนีพ้นไปได้ แต่หลวงพ่อเองหลวงพ่อคิดจุดนี้ไว้ โดยสม่ำเสมอนะลูกหลานไม่ลืมตัวพูดแล้วพูดแล้ว คิดไว้อยู่ตลอดเวลา <coughs> มรณังเมภวิจตินะ เพราะนั้นลูกหลานคิดดูสิว่าลูกหลานจะคิดจะอยู่ในโลก ของข้าของกูจะตลอดอย่างนั้นใช่ไหมก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกันนะ แต่ส่วนใจลึกๆพวกเราควรจะคิดไว้ในใจ ควรจะวางแผนยังไงไว้ในใจควรประกอบคุณงามความดียังไงไว้ในใจ แต่ข้างข้างนอก ข้างนอกเราก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ทำให้ดี แต่ในใจของเรา ส่วนตัวของเราเราต้องทำให้ดีนะ โอ้เสลดยังติดคออยู่ลูกหลานนะเอ้ารับพรให้เสร็จนะ สัพพะโล คาวินิมุตโต
สัพพสันตาภวันติโต สัพพเวรมติตันโต นิพุโต จตุวังภวันสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที อายุโก
ภาวะอภิวาทนาสีลิส สนิ จังวุ ธาปจายโน จัตตารโอ วาทานติอายุวันโน สุขัง ภา ลังรัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา ดุ
ทุกข
ข
โลคาพยาเวลาโส
โลคาพยาเวลา โสกาสันตุจุปัทวา
กาสัตตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต
จายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง เท ริอายุจวันโนจา
วันโนจา โภคังวุธิจยสวา
โภคังวุธิจยสวา จา
อาต
ต
วัสสา
วัสสา
จายุจา
จา ยุจา
ชีวสิทธิภวันตุเต
ชีว สิทธิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังค
ตุสัพพมังค
ลัง
ลังราคันตุสัพพเดวตา
รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวัน
ตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา